ตอนที่สามท้าทาย หลังจากเรียนจบคงคาทำงานกับกองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากร ระรินเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ส่วนเจียงกลับไปรับช่วงกิจการร้านขายยาจีนแผนโบราณของครอบครัว เนื่องจากพ่อของเจียงเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจ วันนี้ศิลว่างหรือเปล่าคะ ยามีเรื่องอยากจะปรึกษา ยานีโทรหาสารสินแต่เช้า คุยทางนี้เลยก็ได้ครับ พอดีผมติดงานอยู่นะครับ เขาพยายามเลี่ยงไม่ไปเจอเธอ ไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องสำคัญจริงๆ งั้นขอเป็นช่วงเย็นนะครับ งั้นเจอกันร้านเดิมนะคะ ยานีวางสาย สารสินถอนหายใจ คงต้องเด็ดขาดกว่านี้แล้วเรา เขาคิด ร้านอาหารแห่งหนึ่งเวลาหนึ่งทุ่มตรง นี่ค่ะ ยานีส่งภาพภาพหนึ่งให้สารสินดู อะไรครับ เขารับมาดู มันเป็นรูปลูกแก้วสีน้ำเงินออกดำลูกหนึ่ง มณีนาคราชค่ะ มณีนาคราช สารสินทวนคำของเธอ ของจริงเหรอครับเนี่ย ลูกใหญ่จัง ค่ะ มีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ที่เคยพบในไทย องค์ใหญ่สุดน่าจะประมาณเกือบสองร้อยกิโล สีเขียวมรกตออกดำ ยานียิ้ม โอ้โห เจอที่ไหนครับ สารสินตื่นเต้นตาม ในถ้ำที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วตกลงให้ผมดูทำไมครับ เขายังคงสงสัยว่าเธอเอามาให้เขาดูทำไม ลูกค้าของยาเขาต้องการค่ะ ยานีเล่าต่อ คุณธนากะเขาชื่นชอบวัตถุโบราณ ชอบสะสมของเก่า ชอบเรื่องศาสตร์ลี้ลับมาก เขาติดต่อยามาค่ะ เขาต้องการครอบครองลูกแก้วมณีนาคราชของแท้กลับไปบูชา เขาเคยส่งคนมาติดต่อซื้อจากนักธุรกิจชาวไทย ที่คุณธนากะสืบทราบว่ามีของแท้อยู่แต่เขาไม่ขาย ครับ สารสินนั่งฟังอย่างตั้งใจ ดังนั้น เขาจึงได้ส่งลูกน้องเข้ามาในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง อย่างลาวพม่าเขมร เพื่อควานหาของแท้ สินคุณก็ทราบนะคะว่าของแบบนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆ สารสินพยักหน้าเขายังไม่เข้าใจว่าดีๆมาบอกเขาเรื่องนี้ทำไม ลูกน้องของเขาเดินทางไปทั่วภาคอีสานภาคเหนือ ไม่ว่าถ้ำภูเขาแม่น้ำหรือที่ไหนที่เขาว่ามีคนเคยพบเจอพญานาค พวกเขาไปมาหมด เจอของที่ชาวบ้านหามาได้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของจริง เพราะพวกเขาไม่ได้พบเองไม่ได้เจอกับตัว เขาจึงต้องการค้นพบด้วยตัวเองถึงจะมั่นใจว่าเป็นของจริง ครับ จนสุดท้ายลูกน้องของเขาพบว่าทางใต้ของไทยมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง อยู่บริเวณเทือกเขาสันกาลาคีรี คนพื้นถิ่นแถวนั้นบอกว่ามีถ้ำลึกลับในป่า มีพญานาคอาศัยอยู่ ปู่ย่าตายายเคยเล่าขานต่อๆกันมาค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปหาของป่า คุณธนากะจึงติดต่อยามาให้หาทางช่วยเขา เงินเท่าไหร่ไม่เกี่ยง ยานีถอนหายใจ แต่เรื่องมันไม่ได้อยู่ที่เงิน เพราะไม่ใช่ว่าเงินมากเท่าไหร่ก็จะหาซื้อได้ ต้องมีบุญบารมีด้วยจึงจะสามารถครอบครองได้ พวกเราชาวพุทธรู้เรื่องนี้ดี เขาไม่ยอมเลิกรา พยายามติดต่อมาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาขู่ว่าถ้ายาไม่ช่วย เขาจะให้คนมาทำร้ายยา ยาจึงอยากจะขอให้ศิลช่วย ศิลต้องช่วยยานะคะ สารสินมองหน้าเธอ เข้าเรื่องแล้วไง สารสินคิด ทำไมคุณไม่แจ้งความล่ะครับ เขาบอกว่าเขารู้จักและมีพวกในกรมค่ะ ยาไม่กล้าหรอกค่ะ ถ้าเขารู้ว่ายาแจ้งความ ยาตายแน่ค่ะศิล แล้วจะให้ผมช่วยยังไงครับ คงคาค่ะ คงคาไงคะ สารสินจ้องเธอตาเขม็ง คงคาทำงานกรมศิลป์ใช่ไหมคะ ที่ศิลป์เคยบอกว่าเดือนหน้าคงคากำลังจะย้ายลงสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ด งั้นศิลป์บอกคงคาให้ช่วยเรื่องพาคนของคุณธนากะเข้าพื้นที่ให้หน่อยได้ไหมคะ บอกว่าขอเข้าไปดูโบราณสถานอะไรพวกนั้นก็ได้ แล้วพาพวกของคุณธนากะเข้าไปด้วยนะคะ ช่วยยานะ ยาไม่ได้หรอกครับ คงคาเพิ่งจะเข้าทำงานเอง แล้วต่อให้เขาไปทำงานนานแล้วก็ตาม เรื่องที่จะให้เขาเอาหน้าที่มาช่วยเหลือพวกนายทุน มันไม่ดีนะครับ คุณก็รู้จักเขา เขาไม่ทำแน่ สารสินรู้จักคงคาดี เขาเป็นคนที่เที่ยงตรงอยู่ในศีลในธรรม อะไรที่ทำผิดกฎหมายหรือกฎศีลธรรม เขาไม่เอาด้วยเด็ดขาด ยาไม่รู้จะหาใครช่วยแล้วนะคะ ศิล ศิลเป็นที่พึ่งสุดท้ายของยานะคะ เธอพยายามอ้อนเขา ยานีเอามือมาจับมือของสารสิน เขาลำบากใจ สารสินค่อยๆจับมือของยานีออก จังหวะเดียวกันกับระรินและเพื่อนที่ทำงานเดินเข้ามาทานอาหารพอดี แดดดี้ และรินดีใจ เธอมองที่มือของเขา มันจับมือของยานีอยู่ สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป เช่นเดียวกันกับของสารสิน เขาชะงัก หน้าชา ทำตัวไม่ถูก มาได้ยังไง เขาคิด รู้จักเหรอคะ ยานีถามเขา สารสินไม่ตอบ สิน รู้จักเหรอคะ หญิงสาวถามซ้ำ สารสินหันกลับมาที่เธอ อ๋อครับ เพื่อนคงคานะครับ ระรินมองมาที่ทั้งสองคนเธอยิ้ม แดดดี้คงคาสบายดีนะคะ ฝากบอกว่ารินคิดถึงนะคะ หญิงสาวดึงเพื่อนแล้วเดินออกจากร้านทันที หัวใจของสารสินไม่ได้แค่ตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม มันตกลงไปถึงชั้นบาดาลเลยทีเดียว เด็กอะไรไม่มีมารยาทไปไม่ลามาไม่ไหว้ ยานีมองตามหลังระริน สิน สินว่าไงคะ สินต้องช่วยยานะ ยานีกลับมาอ้อนเขาต่อ ครับครับ สารสินไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพูดอะไรออกไป ใจเขาลอยออกจากร้านตามละลินไปแล้ว รินไม่กินร้านนี้แล้วหรอ ไหนแกบอกว่าอร่อย แสงจันทร์ถามเมื่อระรินลากเธอออกมาจากร้าน รินเป็นอะไร ระรินเดินนำไปขึ้นรถ แสงจันทร์รีบตามขึ้นไป รินบอกเราสิ แกเป็นอะไร ระรินมองหน้าเพื่อน ตาแดงน้ำตาของเธอไหลลงมา จัน เราอกหัก เมื่อสารสินกลับไป ยานีมองตามหลังเขา ผู้ชายก็แค่เนี้ย ออดอ้อนนิดหน่อย ขี้คร้านจะยอมทำตามแล้ว ถ้าฉันได้มณีนาคราชมาเมื่อไหร่ คุณธนกะต้องยอมจ่ายไม่อั้นแน่ งานนี้รวยไม่รู้เรื่องกันละ ส่วนคุณสารสินเล่นตัวดีนักนะ ถ้าฉันใช้ไม้ตายเมื่อไหร่ คุณไม่มีทางหนีฉันพ้นหรอก ฉันต้องได้ทั้งมณีนาคราชและตัวคุณ ยานีกระหยิ่มยิ้มย่อง สารสินกลับถึงบ้าน เขาเดินผ่านคงคาที่นั่งอยู่ที่ห้องรับแขก ป๊า ชายหนุ่มเรียกเขา ป๊าครับ สารสินเดินตรงขึ้นชั้นสอง เขาไม่ได้ยินเสียงของคงคา เป็นอะไรของเขานะ ชายหนุ่มสงสัย เช้าวันอาทิตย์ ป๊าตื่นได้แล้วครับ กินข้าว คงคาเปิดประตูห้องเข้าไป สารสินยังนอนอยู่ เขาเดินไปนั่งข้างเตียง เขย่าตัวของสารสิน เขาหันกลับมา ตาของเขาโหล ทำไมหน้าเป็นงั้นล่ะป๊า สารสินลุกขึ้นนั่ง เออ ยังไม่ได้นอนเลย แล้วทำไมไม่นอนล่ะครับ คงคาทำหน้างง โดนนยารวบหัวรวบหางมาเหรอป๊า คงคาแกล้งอำสารสิน เออ ฮะ ป๊าจริงเหรอ คงคาตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง หน้าของระลินลอยขึ้นมาทันที คงคาสงสารละลิน ถ้าลินรู้เรื่องจะเป็นยังไงนะ ไม่ใช่แบบนั้นโว้ย สารสินเล่าเรื่องที่ยานีขอร้องให้ช่วยให้คงคาฟัง โล่งอกไปที ถ้าเป็นเรื่องจริง รินมันเสียใจแย่ ชายหนุ่มเผลอพูดออกมา ถึงเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาระรินไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอมองแค่สารสินคนเดียว ทำให้คงคารู้สึกสงสารเธอขึ้นมา สารสินหันกลับมามองหน้าลูก แกรู้เหรอเรื่องละริน เขาถามลูกชาย อ๋อครับ มันบอกผมว่ามันชอบป๊า ผมห้ามมันหลายรอบแล้วมันไม่ฟัง คงคาตอบซื่อๆ เขาไม่เคยโกหก จริงดิ จริงครับ รินคิดว่าป๊ากับนยามีอะไรกัน เมื่อคืนเขามาเจอเราสองคนที่ร้านอาหาร สารสินก้มหน้าทำเสียงเศร้า อ้าว คราวนี้คงคาสงสารละรินขึ้นมาจริงๆแล้ว ป๊าพูดแบบนี้แสดงว่าป๊าก็ชอบรินเหรอ สารสินไม่ตอบ โอ้ยกลุ้มโว้ย แกไม่ตกสักเรื่อง สารสินกลับไปนอนคุมโปง คงคานึกสงสารเขา จริงๆแล้วตอนนี้รินก็เรียนจบแล้ว มีการมีงานทำเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาสองคนจะรักกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ชายหนุ่มคิด ป๊าครับ เรื่องนายา ป๊าก็เปลี่ยนเบอร์โทร ที่บริษัทป๊าก็สั่งเด็กว่าไม่อยู่ หลบไปหลบมาสักพัก เดี๋ยวแกก็เบื่อตามเองแหละ บ้านใหม่เราเขาก็ไม่รู้จักนี่ครับ ส่วนเรื่องของริน กิ้งกอง เสียงออดหน้าบ้าน ใครมาเดี๋ยวผมไปดูก่อน คงคาวิ่งลงมาหน้าบ้าน ยานียืนรออยู่นอกรั้ว ชายหนุ่มตกใจ พ่ออยู่ไหมลูก ครับ เขาเปิดประตูให้เธอ สารสินยืนมองลงมาจากหน้าต่าง เอาอีกแล้ว มีลูกที่ไม่โกหกนี่มันแย่จริงๆ สารสินถอนหายใจ ยานีซื้อของมาฝากสองพ่อลูก เธอเดินชมทั่วบ้าน ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเอง หลังจากยานีกลับไปแล้ว เขารู้ได้ยังไงว่าบ้านเราอยู่นี่ สองหนุ่มพูดขึ้นเกือบจะพร้อมกัน ป๊า ผมว่านายาน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ เขาแอบตามป๊ามาแน่เลย เออว่ะ คราวนี้แย่แน่เรา เราจะทำยังไงกันดี ตื้อไม่เลิกแน่ สารสินเริ่มปวดหัว ผมว่ามีทางเดียวครับป๊า ป๊าต้องพูดกับเธอตรงๆ บอกเธอไปเลยว่าผมไม่ช่วย เอาแบบนี้อีกสองสามวัน ป๊านัดเธอให้ผม ผมจะพูดกับเธอเอง ส่วนป๊าก็จัดการเรื่องของป๊าซะ บอกเธอสักทีว่าไม่ได้ชอบเธอ เอาตามนี้นะครับ คงคาทำท่าจะเดินขึ้นห้อง เดี๋ยว แล้วเรื่องลินล่ะ ครับ เดี๋ยวผมบอกให้ ชายหนุ่มมองตามสารสิน หน้าตาเขาดูมีความหวังขึ้น บอกดีๆนะ บอกว่านายามาคุยเรื่องงาน เออ ไม่สิ บอกว่านายาเขาเป็นลูกค้าของบริษัท อย่าบอกเขานะว่าป๊าเล่าเรื่องที่ร้านอาหารให้แกฟัง แล้วก็อย่าบอกเขานะว่าป๊าให้ช่วยพูด คงคามองหน้าของเขาที่กำลังร้อนรน อะไรกันป๊า ยังจะมีฟอร์มอีกนะ ผมว่าป๊าไปพูดเองดีกว่าไหม คงคาตัดบท เขาเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คงคาไม่ชอบอมพนำ ถ้าเขาคิดว่าสิ่งไหนถูกเขาก็จะไม่ลังเลใจที่จะทำมันทันที แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ดีไม่อยากทำเขาก็จะพูดตรงๆเช่นกัน ก็ได้ก็ได้ แกพูดดีๆแล้วกันนะ ครับ คงคารับปาก บ่ายวันนั้นคงคานัดเพื่อนเก่าร่วมคณะมาสังสรรค์กัน สมศักดิ์ไม่มาเหรอดาว คงคาถามหา สมศักดิ์ไม่เคยพลาดหากเพื่อนๆนัดมารวมตัว มันไปลงหลุมขุดที่อยุธยาโน่น นึกว่ามันไปติดหลุมฝรั่งที่พัทยา สายชนเพิ่งเดินมาถึง เอาอีกแล้วนะสายชนปากแกนี่มันกวนหาทีนซะจริงๆ ดาวเบื่อ ก็มันสนุกนี่หว่า เออว่ะ ตั้งแต่ตอนเรียนจนจบ มันน่าจะโดนนางสมศักดิ์เตะสักที เจียงเดินตามหลังเข้ามา อ้าวเหรอ น่าเสียดาย คิดถึงมันนะ อีกไม่กี่วันฉันก็ต้องลงสงขลาแล้ว ตกลงคงคาจะลงใต้จริงๆเหรอ ดาวถาม ใช่ ตอนแรกว่าจะลงเดือนหน้า แต่พอดีมีเมืองโบราณโผล่ที่ยะลา เลยต้องลงเร็วหน่อย คนทางนั้นไม่พอ ตรงไหน เจียงพูดด้วยความอยากรู้ เขื่อนบางลาง คงคาตอบ อยากเห็นบ้างจัง เจียงสนใจปนเสียดาย ตั้งแต่ดูกิจการร้านยาจีน เขาก็เฝ้าคิดถึงโบราณสถานต่างๆที่เขาชอบมาโดยตลอด เธอลงใต้แบบนี้พวกเราก็ได้เจอกันน้อยลงสิเนาะ อืม แล้วลินกับตุ๊กตาล่ะ คงคาถามหา รินไม่มา ฉันตามแล้ว ตุ๊กตาน่าจะถึงแล้วล่ะ อ้าวโน่นมาโน่นแล้ว ทำไมลินไม่มาล่ะ คงคาสงสัย เห็นว่ามีธุระ ไม่ได้บอกว่าธุระอะไร ตุ๊กตารีบบอกแทน สงสัยเรื่องป้าแน่เลย น่าสงสาร คงคาคิด เหล่าเพื่อนๆร่วมคณะทั้งห้าคนนั่งกินข้าวรำลึกความหลังกันอย่างสนุกสนาน ริน วันนี้ทำไมไม่มาล่ะ เสียงคงคาลอยมาตามสาย อยู่บ้านขี้เกียจไป ทำงานมาทั้งอาทิตย์เหนื่อยนิดหน่อย คงคาสบายดีนะ เออ เราสบายดี แต่ป้าไม่ค่อยสบาย คงคาไม่อ้อมค้อม ระรินนั่งนิ่ง เขาจะพูดอะไร หญิงสาวคิด ป้าให้บอกว่า ป้าเป็นห่วงริน เขากับน้ายาไม่มีอะไรกัน พอดีน้ายามาขอให้เขาช่วยงานนิดหน่อย ป้าปฏิเสธเขาไม่ได้ และเขาก็ไม่อยากให้รินคิดมาก ไม่อยากให้รินเข้าใจเขาผิด เขาเสียใจมากเลยนะ เข้าใจไหม เข้าใจนะ คงคาพูดเป็นชุดจนระรินฟังไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวคงคาช้าๆหน่อย เร็วไปเหรอ ขี้เกียจพูดซ้ำแล้ว เอาตามนั้นแหละ นายไม่เคยมีแฟนใช่ไหม รู้แล้วแกจะถามทำไม คงคาพูดตามตรง ฉันว่านายน่าจะหาแฟนได้แล้วนะ นายจะได้ไม่พูดเร็วแบบนี้ นายต้องหัดอ่อนโยนบ้างนะคงคา ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายพูดเพราะๆ เข้าอกเข้าใจเขา เออ พอได้แล้ว เดี๋ยวฉันหาได้ฉันก็อ่อนหวานอ่อนโยนเองแหละ แล้วทำไมแดดดี้ไม่มาพูดเอง เขาไม่กล้าหรอก และหลินอมยิ้ม เธอดีใจ แสดงว่าแดดดี้ก็ชอบฉันเหรอ เธอร้องตะโกนออกมา อ้าว ระรินตัดสายคงคาทิ้ง เธอรีบโทรหาสารสินทันที อะไรพอรู้ความจริง ก็ตัดสายเราเลย เพื่อนนะเพื่อน คงคาเดินไปบอกข่าวให้สารสินรู้ แต่พวกเขาสองคนกำลังคุยสายกันอยู่ สารสินหน้าตาระรื่นผิดกับเมื่อวาน คงคายิ้มแล้วเดินขึ้นห้องนอนไป สารสินนัดพบยานีเพื่อบอกว่าคงคาไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ และตัวเขาก็มีคนรักแล้ว ยานีได้แต่สะกดกลั้นความโกรธเอาไว้เมื่อสารสินกลับไปแล้ว คิดจะท้าทายคนอย่างฉันเหรอ ไม่มีใครปฏิเสธฉันได้ คอยดูเถอะสารสิน คุณจะต้องเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้ ยานีอาฆาตแค้นขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ